เขาเรียกกันไหนแล้วทำไมมันอยู่กันไม่หนึ่งอ่ะ
มาอีกแล้ว จ้ะ เป็นดวงดาว
อ้าว
มาบอกกันก่อนนะคะ ว่าจะอยากได้ตัวอะไร อยากได้ secret แล้วก็อยากได้น้องตัวนี้ น้องตัวนี้กับ น้องวันพีซขอเรียกน้องว่าวันพีซอยากได้ทุกตัวเลย แต่ว่าที่อยากได้ที่ไม่อยากได้คือสิงโตเว้ย ไม่อยากได้สิงโต อยากได้ตาจิ้ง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 อย่ามาแกล้งข่อยนะข่อยแกะดีๆนะ มามาปุกกี้ทำพัง มามาแสงเพชร มาโอ้ยกูเกลียดเจ้ามามามันอีกแล้วน้อยที่ไม่มีน้อยใจเข้าใจไหมงอนแล้วนะงอนแล้วนะเธอไม่มาง้อกันสักที
เขาเอาไปหมดแล้ว
นะโกรธแล้วนะ
หมาไอ้แม่มันจะตายแล้วนะ
แม่มันเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
แม่หมาน้อยๆอ่ะ
มะเร็งระยะสุดท้าย
เวลาไปดู ตูดมัน
จะไม่ดูการ์ดนะ
อะไร
ปิดได้หรือเปล่า
มันเป็นเน่าอ่ะแล้วเลือดก็ซึดๆไอ้แววก็ไม่รู้ทำไงแล้วก็
ไม่มีกล่องน่ารักมากจะเก็บกล่องไว้
เอาไปให้ดูหมอดูว่าเออเป็นมะเร็ง
มะเร็งระยะสุดท้าย
ตอนนี้ก็คือ
จะเก็บกล่องไว้
ให้นมให้อะไรไม่ได้ละ
แอบก่อนไม่รู้นะทุกคนดูไป
ตายอย่างเดียวอ่ะ แย่เลย
กล่องถุงน่ารักมาก
ไปไหนบ้าน
ตาซ้ำแหมแล้ว
เที่ยวอีสานสงสัยขึ้นไปเที่ยวดอยมา
ได้แบบหาง่ายนะคะหาง่ายการ์ดน่ารักมากอยากได้ไม่มีทางเจอ secret ได้ง่ายๆหรอกแต่คนดังเจอง่ายมากน้องตาเหลตาเหล หัวอ้วนน่ารักมาก ตากิ้งก็ตากิ้งจริงๆนะ 560 องศา คือมันทำให้เหมือนเป๊ะมาก บนสีฟ้า อันนี้สีฟ้าใช่ไหม ฟ้า คือมันอยากได้หน้ากล่องเว้ย ถ้าอยากได้ที่สุดของที่สุดคือตัวนี้เว้ย น้องวันพีซ เพราะว่าวันพีซมันมีสับปะรด อยากเล่นมันไม่ใช่หรอก อยากได้ตาสองสีกับตาประกายที่สวยงามพระรามแปดอะ อย่างน้อยก็เป็น แก้มหายากเว้ย แก้มหายาก สุดยอด กล่องนี้ ให้ที่หนึ่งไปเลย bye bye จ้าไว้เจอกัน EP หน้านะจ้า bye